โย่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมกลับมาอีกครั้งกับเกม gtav Online fivem เมือง Passion Community อยู่กับพี่ม่อเหมือนเดิมนะครับ อืม วันนี้เราจะมาดูรถกันนะ รถซิ่งของเรานะท่านผู้ชม รถซิ่งคันแรก รถโลยังไม่ได้นะ <laughs> เออว่ารถโลยังไม่ได้นะ โอเค คือเป้าหมายต่อไปก็คือรถซิ่งของเรานะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ารถคันไหนนะ ในร้าน ในร้านนี่แหละ อืม ประมาณ สามแสนกว่าๆนี่แหละ อืม คล้ายๆของโทมัสน่ะนะ ถ้าคนไหนที่ดูมาถึงตอนนี้ก็น่าจะรู้ว่ารถโทมัสเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม อืม เมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของคนในแก๊ง หรือคนในแฟมนะ อืม คนในครอบครัวนั่นแหละนะท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ แต่ถ่ายมาคร่าวๆนะ ถ่ายมาบางช่วงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาขึ้นให้ดู แล้วก็เรื่องของเสื้อได้ลงไปที่เรียบร้อยนะครับ เป็นฮูดนะ อืม เป็นฮูด เดี๋ยวพา เดี๋ยวผมพาไปใส่นะท่านผู้ชม โอเค แล้วก็เรื่องเรือนะ ผมเอาเรือให้โทมัส ไม่ใช่โทมัส ผมเอาเรือให้ทอยไปแล้วนะ ก็คือให้ยืมนั่นแหละ เพราะว่าผมยังเหลือเรือเช่าอยู่เลย หกวันนะครับท่านผู้ชม อืม โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้น เอ่อ คลิปที่ถ่ายไปคร่าวๆนะ เมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของออร์แกนนะครับท่านผู้ชม คนในแฟมชื่อออร์แกนนะครับท่านผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยวผมขึ้น เอ่อ ให้ดูแล้วกันนะ คลิปที่ถ่ายให้ดู โอเค ไป นี่ก็สิทธิ์เดี๋ยวกู
ครับ สุขภาพกายแข็งแรง คิดอะไรสมปรารถนาครับ
อ่าดีใจ
ตั้งใจเรียนก่อน
ครับ
Happy birthday ครับ วันนี้วันเกิดเหรอ
ใช่ครับ
ระบบกำลังจะทำการลดหย่อนสถานะในอีกสองนาที อย่าลืมขึ้นรถกันด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
Happy birthday
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
อะไรเนี่ย
ขอให้มีความสุขแข็งแรงแข็งแรงโยกเอวหวานหวานฮะ
ใช่
ไม่ใช่
ต้องเป่า ต้องเป่าเลยไหมอะ
ใช่เป่าเลยอัพโอ้ยแปลกวันบ้างนะ
โอ้โห
เป่าเลย
ยอก
โอเคครับ ประมาณนั้นนะท่านผู้ชม ก็ประมาณนั้นแหละก็สุขสันต์วันเกิดนะครับออร์แกน สุขสันต์วันเกิดนะแล้วก็วันนี้น่าจะไม่ได้เช่นเคยนะรถอาจจะได้หรือเปล่า เพราะว่ามันราคาเท่าไหร่วะสามแสนกว่า เพราะว่าตอนนี้มีนี่เท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้มีอยู่สองแสนเองนะ ไม่รู้ไปทำรอบนี้ไม่รู้ว่าจะมีกี่บาทนะครับท่านผู้ชม หมายถึงว่าไปทำรอบนี้จะได้กี่บาทนะ ว่าผมไปทำแล้วทำปึ๊ดไม่ได้ทำแบบสุดๆอ่ะเหยื่อหมดเกลี้ยงอ่ะเข้าใจไหมท่านผู้ชมอืมเหลือเหยื่อยังเหลืออยู่เลยอ่ะเนี่ย เหยื่อมันยังเหลืออยู่เลยในเรือก็ยังเหลืออยู่นะท่านผู้ชมประมาณสองร้อยนี่มั้ง หรือว่าหนึ่งร้อยนี่แหละประมาณหนึ่งร้อยนะ ท่านผู้ชม อืม ไม่ผมก็น่าจะต้องไปซื้อเบ็ดไปด้วย นะ ประมาณนี้นะท่านผู้ชมโอเค เดี๋ยวผมพาไปเปลี่ยนชุดแล้วกันพาไปดูว่าชุด เป็นยังไงนะ มาเดี๋ยวพาไปดูชุด มารถกระบะซิ่งของเรา <laughs> เหมือนเดิม รถคันแรกของเรานะท่านผู้ชมที่เราฟาร์มมา โอเคเอาอ่านเสื้ออยู่ตรงนู้นฮัลโหลโอเคมา let's go ล็อกรถ เอ่อ นี่เลยชุด สูทชุดอ่าเขาเรียกนะชุดแฟมของเรานะเป็นไงเท่ไหม เท่เลยเปล่า เฟี้ยวจัดบอกเลย นี่ เป็นไงเอ้ ชื่อ Family เราก็ชื่ออะไรวะลืมอ๋อชื่อแก๊งของเราคือไนโตนะท่านผู้ชม <laughs> ชื่อไนโตนะเออนะครับท่านผู้ชม เป็นไนโต เทอร์โบ นะครับท่านผู้ชม นะ แก๊งไนโตนะ โลโก้ก็จะเป็น แกะ บูชายันนะครับท่านผู้ชมเท่ๆตึงๆนะ เท่ไหมผมจะไม่ใส่ออกไป เดินเล่นนะ เดี๋ยวกลัวโดนนะท่านผู้ชม ชุดนี้ดีกว่าไป let's go โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูรถแล้วกันในตัวมีอะไรมีอะไรบ้างวะเนี่ย มีข้าวโอเคแล้วก็ โอเค อ่ะโอเคป่ะ let's go โอเคมาจะพาไปดู รถซิ่งของเรา ไหนดูสิ โอเค sport car นะครับท่านผู้ชมจะอยู่อันสุดท้ายเลย นี่เลยท่านผู้ชม จะเป็นคันนี้นะจะเป็นราคา สามแสนแปด นะท่านผู้ชม เนี่ยตอนแรกผมจะเอา ที ยี่สิบ ไงผมกลัวมันไต่ขอบไปได้เนี่ย ที ยี่สิบ มันห้าแสนกว่าเลยนะท่านผู้ชม แต่ทรงมันมันก็สวยแหละแต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เว้ย ผมชอบแบบสายแบบ แบบเนี้ยสาย เจ ดี เอ็ม อะเข้าใจปะเออ อันนี้อะไรเนี่ยเนโร่เนโร่อะไรวะเนโร่ เนโร่หนึ่งเนโร่วัน หรือเปล่า จี ที บี จี ที บี หนึ่ง แล้วแล้วผมจะเอาคันนี้ เดี๋ยวลองไปขับดู มันก็ไต่ขอบได้แหละแต่ผม จะขึ้นยากหน่อยนะ โอ้โหทางเดี๋ยว เห็นไหมมันจะพุ่งมันพุ่งแบบพุ่งเลยเห็นปะ ถ้ายิ่งแต่งเต็มไม่รู้ว่าจะ ขนาดไหนอะดิ มาทำอะไรตรงเนี้ยเฮ้ย เนี่ยมันพุ่งเลยเห็นปะท่านผู้ชม สองร้อยขึ้นได้อยู่เนี่ย ก็คือเร็วเลย จะไปไต่ขอบให้ดูฮัลโหล ไม่มั่นใจว่ามันจะไต่ขอบได้ไหม เดี๋ยวดูก่อน ไม่ค่อยแบบเอาพวกแบบคันนี้มาไต่สักเท่าไหร่นะ เนี่ยเห็นไหมมันไต่ไม่ได้ท่านผู้ชม เนี่ย มันไต่ไม่ค่อยได้บอกแล้วนะ แต่อันนี้มันจะไต่ได้อยู่ประมาณหนึ่ง จะลองใหม่ ไปลองใหม่กัน หิวข้าวเฉยฮัลโหล คือมันพุ่งเลยเหินได้ไต่ขอบได้อะนะ เออจะดีมาก อันนี้ไต่ได้สบายท่านผู้ชมบอกเลย ดูนะ อ่าเห็นปะ มันไต่ได้สบาย อืมประมาณนี้ครับท่านผู้ชมโอเค โอเคน่าจะประมาณนี้ นี่ขอกินข้าวแป๊บ เดี๋ยวไปรีโหลดกัน โอเคอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวไปอันนี้ก่อนไปโรงพยาบาลแป๊บหนึ่งไปฉีดยานะครับท่านผู้ชม ไปเข็มใหญ่
สวัสดีจ้า
ฉีด ฉีดตูดหนะครับหมอเข็มใหญ่ครับ
อะไรนะคะ
ฉีดตูดครับ
เข็มเล็กใช่ไหมคะ
เข็มใหญ่ครับ
ขออนุญาตนะคะ เรียบร้อยจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
แล้วจ้า เออลืมบอกไปนะท่านผู้ชมรถเราก็แต่งมาแล้วนะเออ ลืมบอกไปเลยแต่งเต็มหมดแล้วนะท่านผู้ชมอืมเท่ไหมเท่เปล่าเท่แหละนะ เออ แล้วก็ผมว่าจะไปอันนี้นะท่านผู้ชมตกปลา ผมไม่มั่นใจว่าคลิปนี้จะได้หรือเปล่านะ เออไม่มั่นใจว่าจะได้หรือเปล่ารถนะ อาจจะไม่ได้นะอาจจะไม่ได้ไม่มั่นใจนะไม่รับประกันนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวผมจะไปตกปลานะวันนี้ เพราะว่ามันมีอยู่งานเดียวที่คุ้ม <laughs> นะครับท่านผู้ชม แต่ เออเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามี อะไรอยู่ในหวังว่าจะไม่ใช่ปลานะปลาแน่ๆเลยวะนี่ไงปลาจริงด้วย เหลือเหยื่ออยู่หนึ่งร้อยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำเหยื่อเพิ่มไปอีกนะ ทำเหยื่อเพิ่มไปอีก เอ่อเท่าไหร่ เออ ร้อยกว่าเนี่ยแหละ นะ ตอนนี้เรามีเบ็ดสิบห้าอันแล้วนะครับท่านผู้ชม มาไปตกปลากันบอกเลยว่าวันนี้น่าจะไม่ได้นะ วันนี้น่าจะไม่ได้นะ ไม่รับประกันว่าได้นะ <laughs> โอเค เหินไปหนึ่งเถื่อ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ถึงเลยแล้วกันนะ โอเค let's go โอเคท่านผู้ชมถึงเรียบร้อย มาตกเลยท่านผู้ชม let's go อุ้ยตกเชี่ย <laughs> เบ็ดสิบห้านะท่านผู้ชมนะ โอเคน่าจะได้อยู่ แล้วก็เหยื่อ สามร้อยนะ น่าอยู่ละมั้งแสนกว่านะท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาต ตกปลาก่อนแล้วกันนะแต่ไปตอนตกเสร็จเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมโอเคนะ let's go โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ตกปลา เรียบร้อย นะตกปลาแบบ ยังไงอะเต็มตัวเต็มตัวหมดแล้วนะ ในตัวแล้วก็ในเรือนะเต็มตัวหมด เต็มเต็มแม็กเลยนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้นะ อ่า นี่ก็เป็นคุณโป๊ะนะ เนี่ย คุณโป๊ะเขาเหม่อ เขาไม่อยู่ เดี๋ยวเราก็จะไปกันเลยนะครับท่านผู้ชม จะไปขายกัน เอา เอา ใช่ไหมอันนี้ไม่มีเชื้อเพลิงเหลือน้อยเอา เอา
เดี๋ยวต้องกลับมิติหลักก่อน
ตีหนึ่งเหรอเนี่ย เดี๋ยวไม่ตีหนึ่งจริงเหรอวะเดี๋ยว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 ่
เดี๋ยวลองไปเบิก ใช
<laughs> โอ้ยบื้ออีกแล้ว
ต้องกลับมิติหลักแรกๆผมก็เป็นงี้
เออผมบื้ออีกแล้วอะไรวะเนี่ยโคตรมึน
ไปเจอกันนะ
โอเคโอเคเจอกันเจอกัน โอเคมาเหินเลย เอาวะท่านผู้ชมมา ดูสิผม ลดร้อยโลนะท่านผู้ชม คันเดียวเลยอันเนี้ยคันเดียวจะเก็บได้หมดเลยนะท่านผู้ชมหรือเปล่า ดูก่อนน่าจะเหลืออีกคันนะน่าจะใส่อีกคันหนึ่ง เรียบร้อยจริงด้วยต้องใส่อีกคันหนึ่งด้วยนะท่านผู้ชม นี่ ใช้สองคันอยู่ดีนะฮะโอเค มา เดี๋ยวยัดปลาใส่ตัวก่อนไหนดูซิว่าอีกคันหนึ่งมันจะ ยัดในตัวได้เปล่า ป่ะ let's go ถึงเวลาไปขาย รถสีอะไรวะสีดำ ไป โอเค ขายกันขายกัน อันนี้สองหมื่นเจ็ด โอ้ my god ปึ๊บ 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 เก้าหมื่น อีกสิบหกตัว ได้แสนไหมได้แสนไหมดูสิ ปึ๊บเรียบร้อยได้แสนสี่นะครับท่านผู้ชมตรงเป๊ะเดี๋ยวเราจะไปที่เลเบลนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะไปซื้อวอล อ่าท่านผู้ชม งี้ไปเปลี่ยนรถมา เปลี่ยนรถมาเอารถเท่ๆของเราดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะ มาฝากตังกัน ฝากไปสัก เก้าแสน เอ้ยเก้าแสนแย่แล้วไม่ใช่ละเก้าหมื่นดิ ฝากไปเก้าหมื่นปึ๊บ โอเคตอนนี้เรามี มีสามแสนแล้วนะครับท่านผู้ชม ไหนดูซิว่า มีเท่าไหร่ ไหนบอวะอันนี้ไงบอสองหมื่น วอมันใช้สองหมื่นเลยท่านผู้ชม โอเค เอามาสามสองหมื่นเลย ถอนเลยฮึบ เหลืออยู่สองแสนแปดเหมือนเดิม เออ ไม่เป็นไร วันนี้โทมัสว่าจะมา
ฮัลโหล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 
ปึ๊บ เรียบร้อยซื้อมาแล้วท่านผู้ชม
ได้ยินปะเนี่ย ดาว
เรียบร้อยท่านผู้ชมซื้อวอลมาเรียบร้อยนะ มันใช้ยังไงอะ เลขอะไรวะ ใช้ยังไงวะ เอ้ยช่างมันเดี๋ยวถามโทมัสทีหลัง ก็คือเดี๋ยวโทมัสจะพาไป เอ่อทำเห็ดนะท่านผู้ชม เพราะว่าหลังจากนี้มันจะไม่มีอะไรเดี๋ยวจะตัดไปตอนที่แบบ ทำเห็ดเลยแล้วกันนะโอเคไหมท่านผู้ชม โอเคเนาะ โอเคเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมตัดไปให้ดูแล้วกันนะโอเคนะท่านผู้ชมนะโอเคเดี๋ยว stop ก่อน โอเค let's go.